สวัสดีจ้า วันนี้ผมกับถังถังนะครับ มากันที่ Gimmick Cafe and Restaurant นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงถนนประชาอุทิศ อยู่ระหว่างเส้นเอ่อเลียบด่วนรามอินทรากับแยกเหม่งจ๋ายนั่นเองนะครับ ก็ไม่ไกลจากแยกเหม่งจ๋ายสักเท่าไหร่นะครับ ที่นี่เขาอนุญาตให้สุนัขเข้าไปในร้านได้ทั้งโซนที่เป็น indoor แล้วก็โซน outdoor เลยนะครับ เพียงแต่ว่าโซนที่เป็น indoor เนี่ยเขาจะจำกัดพื้นที่นิดนึง ไม่สามารถที่จะนั่งได้ทุกโต๊ะ มีโซนเฉพาะที่สำหรับคนที่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนั่งด้วยกันได้นะครับ ที่กิมมิคคาเฟ่เนี่ยเขามีอาหารค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ผมกับถังถังเนี่ยเป็นสายนั่งชิลกับกาแฟมากกว่า ก็เลยชอบที่จะนั่งกับบรรยากาศกับกาแฟ ส่วนถ้าใครชอบร้านที่มีทั้งอาหารขนมกาแฟ บอกเลยว่าที่นี่ครบทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสายแอลกอฮอล์แล้วมาในช่วงเย็นๆแล้วก็ผมบอกเลยว่าที่นี่นี่ ไม่ธรรมดา มีบาร์สำหรับคนที่รักในเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ พาน้องหมาแล้วมานั่งจิบไปคุยกับน้องหมาไปได้เลยนะครับ ด้านนอก outdoor เนี่ยก็มีมุมสำหรับถ่ายรูปหลายมุมหลายบรรยากาศเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงว่ามีชิงช้าให้นั่งปล่อยอารมณ์สบายๆด้วยนะครับ ที่นั่งที่กิมมิคเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะในโซนด้านนอก เวลานั่งแล้วเนี่ยให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ที่เฉลียงหลังบ้านรู้สึกสบายดีจริงๆครับ รวมๆแล้วมาเที่ยวที่กิมมิกเนี่ยได้อารมณ์เหมือนมานั่งเล่นที่สวนหลังบ้านของบ้านเพื่อนอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงตู้คอนเทนเนอร์สีขาวนี่คนชอบถ่ายรูปคงจะถูกใจนะครับ ถ่ายรูปออกมาคงจะดูสวยดี สรุปแล้วถ้าจะพามนุษย์สี่ขามาเที่ยวคาเฟ่แบบที่มีทั้งกาแฟขนมอาหาร ที่กิมมิคคาเฟ่รีสอร์ทมีครบบรรยากาศก็ดีสบายๆถ่ายรูปสวยแนะนำที่นี่นะครับ หรือใครอยากจะโทรมาสอบถามเส้นทางก่อนก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว ยังไงฝากติดตามหมาล่าคาเฟ่ในตอนต่อไปในศุกร์หน้าด้วยนะครับ ส่วนวันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ